ป้าน้องเบนซ์ไม่ติดใจเหตุถังดับเพลิงระเบิดไม่เรียกร้องเยียวยาวันนี้วันที่ 24 มิถุนายน 66 เวลา 15:10 น.ที่วัดสุนทรธรรมทานวัดแคนางเลิ้งมีการย้ายร่างของนายขุมทองเปรมมณีหรือน้องเบนซ์นักเรียนชั้นหมู่ 6 โรงเรียนราชวินิตมัธยมที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดระหว่างการสาธิตดับเพลิงเมื่อวานนี้วันที่ 23 มิถุนายน 66 โดยมีการย้ายร่างมาทำพิธีทางศาสนาที่วัดแคนางเลิ้งตามกำหนดการซึ่งมีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพร้อมด้วยพวงมาลานางแพรเมืองจารุเรืองพงศ์อายุ 61 ปีป้าที่เลี้ยงดูน้องเบนตั้งแต่เด็กกล่าวว่าขั้นตอนการนำร่างน้องมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในวันนี้เรียบร้อยดีทางกทม.และโรงพยาบาลดูแลอย่างดีโดยน้องเบนเป็นเด็กเรียบร้อยช่วงอายุ 6-7 ขวบติดเกมเพราะปู่ตามใจ ก็คุยกันถ้าเล่นเกมจะไม่ให้เงินต้องเรียนหนังสือก็จะมีความรู้แล้วจะมีเงินเดือนดูแลตัวเองและดูแลพ่อ แม่ได้โดยบุคลิกน้องเป็นคนเจ้าระเบียบตื่นมาก็ต้องเก็บที่นอนใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ ทำงานช่วงปิดเทอมตนเคยบอกอยากให้น้องเป็นแพทย์ ส่วนจุดเริ่มต้นการสร้างเพจเกี่ยวกับการบริหารเงินนั้นตนเป็นคนบอกให้เก็บเงินความจนไม่น่ากลัวความรวยเราก็ไม่อยากได้ขอแค่ไม่ให้เขาลำบากให้ดูแม่ดูครอบครัวเป็นตัวอย่าง ตนก็สอนเหมือนพ่อแม่ทั่วๆไปน้องคุยว่าสนใจด้านการเงินตั้งเป้าอนาคตอยากมีเงินอยากดูแลพ่อแม่ ดูแลน้องฝันจริงๆน้องเบ้นอยากทำงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เมื่อถามว่าทางครอบครัวจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายหรือไม่นางแพรเมืองระบุว่าต้องเข้าใจเจตนาของกทม.ทั้งโรงเรียนทั้งชุดสาธิตดับเพลิงทุกคนอยากให้ความรู้ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้มีผู้เสียชีวิตตนคิดว่าน้องมีเวลาอยู่กับตนแค่นี้ไม่มีใครผิดทุกคนมีพ่อมีแม่ มีลูกคนที่ขวัญเสียจริงๆคือทีมดับเพลิงทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ทั้งนี้ไม่อยากได้อะไรเลยคิดว่าเขามาเป็นหลานแค่18 ปีก็ภูมิใจในตัวหลานคนนี้มาก ยืนยันทางครอบครัวไม่มีการเรียกร้องค่าเสียหายเนื่องจากคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ มองการจัดอบรมเป็นเรื่องที่ดีแต่ตอนนี้ก็ต้องเช็คว่าอุปกรณ์เป็นของใหม่หรือเก่าใน อยากให้กรณีของน้องเป็นกรณีตัวอย่างในการสาธิตดับเพลิงว่าจะไม่มีเหตุการณ์นี้อีก ด้านนายธีรยุทธภูมิภักดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.กรุงเทพมหานครเผยว่าวันนี้ทีมสาธิตในวันเกิดเหตุทั้ง7คนจะมากรศพขอโทษผู้ปกครองเบื้องต้นตำรวจมีการนำตัวชุดสาธิต3คนไปฟ้องศาลซึ่งตนใช้ตำแหน่งประกันตัวทั้งหมด ส่วนอีก4คนไม่มีการแจ้งข้อหาและชุดที่สาธิตเมื่อวานนั้นเป็นชุดของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร สปภ.กทม.ยืนยันว่าการจัดเก็บถังดับเพลิงส่วนใหญ่จะมีที่เก็บไม่โดนแดด ส่วนสาเหตุการระเบิดนั้นต้องรอตำรวจแถลงว่าความร้อนจากการตั้งตากแดดไว้มีส่วนหรือไม่ ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องดูแลเยียวยากันต่อไป สำหรับการวางถังดับเพลิงขณะสาธิตที่ผ่านมาไม่มีอะไรตายตัวว่าจะตั้งตากแดดตลอดหรือไม่ เพราะขึ้นอยู่กับสถานที่และถังที่ซื้อมาเป็นถังมอก.แต่ถัง CO2 สะเข่งเป็นถังจากต่างประเทศทั้งคู่แต่ประเภทหนึ่งมีมอก.และอีกประเภทไม่มีมอก.เพราะถัง CO2 ไม่ได้บังคับว่าต้องผ่านมอก.ส่วนอายุการใช้งานไม่ทราบว่ากี่ปีต้องรอกองพิสูจน์หลักฐาน